สวัสดีค่ะ สวัสดี ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tarot De Nlin นะคะ วันนี้พี่หมอทำ Pick a Card ค่ะ ในหัวข้อที่ว่าความรักของเราอ่ะจะอยู่ต่อหรือว่าพอกันทีนะคะ ก็คือพลังงานที่พี่หมอเปิดนะคะ เป็นพลังงานทั่วไป ซึ่งอาจจะตรงกับคุณหรือไม่ตรงกับคุณก็ได้ หรืออาจจะมีแค่บางเรื่องราวอะค่ะที่ตรงกับคุณ และบางเรื่องราวอาจจะไม่ตรงกับคุณเลย หรือบางเรื่องราวอาจจะสลับกันระหว่างคุณสองคนก็ได้นะคะ คืออย่านำพลังงานลบเข้ามา กับตัวคุณเองนะคะ เลือกรับแค่พลังงานบวกๆนะคะ แล้วก็ Pick a Card วันนี้พี่หมอจะมีทั้งหมด4กองนะคะ จะเป็นกองแรกนะคะ ก็คือจะเป็นกองลูกกอล์ฟสีชมพูนะคะ กองที่2เป็นลูกกอล์ฟสีเหลือง กองที่3เป็นลูกกอล์ฟสีขาว แล้วก็กองที่4เป็นลูกกอล์ฟสีส้มนะคะ ก็คือทั้งหมด4กองนะคะ พี่หมอก็คืออยากให้ใช้ความรู้สึก ใช้แรงดึงดูด หรือใช้เซนส์หรือว่าใช้แวบแรกของเราอะค่ะ ที่มองเข้าไปที่กองไพ่ทั้ง4กอง แล้วก็คือกองไหนที่ดึงดูดเรามากที่สุดก็คือให้เลือกกองนั้นนะคะ พี่หมอย้ำนะคะ ในหัวข้อที่ว่า Pick a Card วันนี้คือ ความรักของเราอะจะอยู่ต่อหรือว่าพอทีนะคะ มีให้เลือก4กองนะคะ พี่หมอให้เวลา10วินาทีนะคะ เลือกกันนะคะ เริ่มนะคะ น่าจะเลือกกันได้แล้วนะคะ งั้นเดี๋ยวพี่หมอเริ่มนะคะ เริ่มจากเดี๋ยวกองแรกเลยนะคะ กองแรกนะคะ ลูกกอล์ฟสีชมพูนะคะ กองแรกลูกกอล์ฟสีชมพูนะคะในหัวข้อที่ว่าความรักของเราอ่ะจะอยู่ต่อหรือพอทีนะคะ คือความรักของคุณนะคะ เริ่มแรกเลยอะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ เขาจะรู้สึกว่าเขาไม่อยากจริงจังอะค่ะกับความรักครั้งนี้นะคะ แต่เสร็จแล้วก็คือเหมือนกับ มันมีแรงดึงดูดอะค่ะ พอได้คุยได้อะไรไปสักพักก็มีความรู้สึกว่าเขาจริงจังกับคุณนะคะ คุณคือ ความรักที่เขารอคอยมานานแล้วอะค่ะ นะคะ ความรักที่เขารอคอยมานานแล้วก็คือเขาชอบแบบนี้แหละค่ะ ชอบแบบคุณนี่แหละ ก็คือมีทุกอย่างที่แบบเขาต้องการนะคะ และส่วนตัวคุณน่ะ ตัวคุณก็มองเหมือนกันว่า เขาคือคนที่ใช่สำหรับคุณ คือคู่แท้ คือคู่ที่แบบว่าต่างคนต่างตามหากันมานานนะคะ คุณก็เลยแบบมอบความรักให้กัน แล้วคุณก็แบบ ตกลงแล้วค่ะ คุณจะใช้ชีวิตร่วมกันนะคะ แต่ว่า ถ้าคุณได้ใช้ชีวิตร่วมกันแรกๆคือ happy นะคะมีความสุขแต่สุดท้ายแล้วจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนี่แหละค่ะที่แบบ เหมือนโดนแทงข้างหลังอะค่ะเขาจะทุกข์ใจมากเลยนะคะ พี่หมอขอขยายตรงนี้แล้วกันว่าเขาทุกข์ใจเรื่องอะไรนะคะ โอ้ทั้งทุกข์ทั้งเครียดคือไปไหนไม่ได้เลย คือ เริ่มแรกเลยพี่หมอขอสรุปอีกรอบนะเริ่มแรกเลยอ่ะมันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่แบบเขาไม่มั่นใจกับความรักครั้งนี้นะคะเริ่มแรกที่คุณได้เจอกัน แต่พอเมื่อเขาได้คบกับคุณไปอ่ะคุณกลับกลายเป็นความรักที่เขารอคอยตามหามานาน ส่วนคุณก็มีความรู้สึกเหมือนกันว่าเขาเนี่ยคือรักแท้ของคุณแล้วอ่ะเป็นคนที่ใช่เป็นคนที่รอคอยมานานคงเป็นคู่แท้ของกันแล้วอ่ะ นะคะแต่พออยู่ๆไปอ่ะ เกิด ความรู้สึกของอีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอ่ะเกิดการลวนเลเกิดการคือไม่มั่นใจอีกแล้วอ่ะไม่มั่นใจกับความรักครั้งนี้แล้วอ่ะ ทำให้เขาแบบว่า หยุดนิ่งอ่ะหยุดนิ่งกับการคบหาหรือว่าแบบถอยหลังออกมาคือหยุดคือไม่ติดต่อไม่อะไรแล้วอะค่ะ ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งคือเครียดเครียดมาก นะคะเครียดมาก พี่หมอก็เลยดูว่าถ้าความรักของคุณน่ะ ที่คุณเริ่มแรกมาจากการที่คุณไม่มั่นใจไม่แน่ใจอ่ะ คุณมีอะไรคุณคุยกันเคลียร์กันก่อนที่จะคบกันได้ไหมนะคะถ้าใครได้ไพ่กองที่หนึ่งแล้วความรักของคุณเป็นประมาณแบบนี้นะคะให้คุณเคลียร์กันตั้งแต่เริ่มแรกเลยว่าคุณน่ะใช่ของกันและกันจริงๆไหม แล้วมีปัญหาหรือมีอะไรที่แบบครั้งแรกที่คุณรู้สึกว่าไม่ใช่อ่ะที่มันติดค้างใจคุณอยู่ตั้งแต่แรกอ่ะ คุณเอามาเคลียร์กันว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น แล้วก็คุยกันเปิดใจกันนะคะอย่าระแวงกันเพราะว่ามันเกิดการที่แบบมีคนบางคนที่แบบเริ่มไม่มั่นใจกับความรักครั้งนี้ นะคะแล้วก็เริ่มแบบมีความรู้สึกแบบปรวนแปรไปแล้วอะนะคะ มันจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์ที่แบบว่าทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเจ็บปวด หรือไม่มีเกิดเหตุการณ์แทงข้างหลังกันนะคะ ก็คือไพ่กองแรกพี่หมอจะไม่บอกว่าอยู่ต่อหรือพอทีนะคะแต่พี่หมอจะขอเสริมเพื่อว่าให้คุณคุยกันให้จบ ให้แสดงความบริสุทธิ์ใจ ว่าคุณคบกันน่ะ เปิดหน้าไพ่กันมาเลยว่าคุณคบกันแบบไหน ไม่เข้าใจอะไรกันหรือต้องการเคลียร์ประเด็นไหนให้เคลียร์กันให้จบก่อนที่จะคบกันเพราะนั้นมันจะเกิดการที่แบบไม่มั่นใจกันแล้วจะเลิกกันแล้วมันจะมีการเจ็บปวดนะคะ เคลียร์กันก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นกองใครที่ได้กองแรกก็คือไม่ฟันธงนะคะว่า อยู่ต่อหรือพอทีนะคะขอให้คุณไปหันหน้ากลับไปคุยกันอีกหลายๆทีแล้วกันนะคะสำหรับกองแรกนะคะ ทำความเข้าใจกันก่อนนะคะกองแรก ต่อมากองที่2นะคะกองที่2ลูกกอล์ฟสีเหลืองนะคะ ในหัวข้อ Pick a Card ที่ชื่อว่าความรักของเราอยู่ต่อหรือพอทีนะคะ คือความรักของคุณน่ะคุณเริ่มประทับใจกันตั้งแต่เห็นกันครั้งแรกเลยนะคะ เห็นกันครั้งแรกเลยคุณมีความรู้สึกว่าเขาคือแสงสว่างในชีวิตคุณน่ะ เหมือนกับ ปกติคุณก็ไม่ได้เงยหน้ามองอะไรนะคะคุณก็ใช้ชีวิตของคุณไปเรื่อยๆแต่พอเจอคนนี้คุณมีความรู้สึกเหมือนกับว่า ทำไมเขาดูมีออร่าจังเลยอ่ะมีออร่าแล้วคุณเกิดความประทับใจเกิดการแบบหลงใหลและพอเห็นเขาปุ๊บคุณคิดเลยว่าคนนี้คือใช่ ไม่เป็นพ่อก็เป็นแม่ของลูกคุณน่ะนะคะขนาดนั้นเลยอ่ะ และคือการคบของคุณอ่ะก็คือแบบมีการที่แบบปรับจูนมีการเติมเต็มกันมีการคือทำความเข้าใจกันคือแบบ เป็นความรักที่แบบ คือน่าอิจฉาแบบมากๆเลยค่ะแถมยังเป็นความรักที่แบบว่า อายุก็คือแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ อีกคนนึงยังแบบเหมือนกับ อายุยังไม่มากอะค่ะอีกฝ่ายหนึ่งก็คือเป็นเหมือนกับ ยังไม่ถึงประมาณยังไม่ถึง30ดีๆอะไรประมาณนี้นะคะหรือไม่ก็คือถ้าเกิดบอกช่วงอายุไม่แน่ใจก็คือน่าจะประมาณแบบ คุณมีแฟนเด็กอะเอาแบบนี้ดีกว่านะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็คือมีแฟนเด็กอะ และเป็นอะไรที่แบบแรกๆเลยคุณก็ใช้คำพูดคุณใช้อำนาจอะ บอกเลยนะแรกๆอะคุณใช้อำนาจ ในการที่แบบว่าจะแบบ เขาเรียกอะไรนะแสดงตัวตนต่อกันน่ะนะคะฝ่ายคนที่แบบว่าเป็นอีกฝ่ายที่อายุมากหน่อยก็คือก็จะใช้อำนาจอ่ะในส่วนฝ่ายเด็กก็คือเอาก็ไม่เป็นไรนี่ค่ะใช้อำนาจก็ใช้สิคะ หนูก็เป็นตัวของหนูเองเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นคุณก็เลยเปิดมาเลยนะเปิดหน้าไพ่มาเลยเนี่ยแล้วคุณก็มีการปรับจูนกัน ว่า คู่ของคุณอ่ะพอคุณได้คบกันได้จริงๆแล้วคุณปรับจูนก็คือไม่ได้มีการใช้อำนาจไม่มีการใช้คำพูดซึ่งจริงคุณเป็นคนใจร้อนอยู่นะคุณเป็นคนที่ใช้คำพูดอะไรที่แบบเด็ดขาดอะไรเงี้ยแต่กลับกลายเป็นความเด็ดขาดของคุณอ่ะกลายมาเป็น มีความรักที่มั่นคงต่อกันอ่ะเป็นจริงใจให้กันมีความรักที่มั่นคงแล้วคือปรับจูนปรับเข้าหากันคือไม่ใช้อารมณ์ ใช้แต่ความเข้าใจแล้วก็มองไปข้างหน้าเนี่ย คุณสร้างครอบครัวได้อย่างอบอุ่นเลยนะคะ บอกเลยว่าคุณอ่ะอุดมสมบูรณ์มากครอบครัวของคุณสองคนนะคะ อุดมสมบูรณ์มากคุณดูแลกันทั้งแบบฝ่ายครอบครัวคุณและครอบครัวของเขานะคะเลยเป็นเหมือนครอบครัวใหญ่อะค่ะครอบครัวใหญ่ที่แบบมีความอุดมสมบูรณ์มีความรักใคร่สามีกปองดองกันมากๆสำหรับกองที่2ก็คือบอกเลยว่าความรักของคุณน่ะ ไปต่อยาวๆยันลูกยันหลานเลยค่ะ นะคะยินดีด้วยน่ารักมากๆเลยอะนะคะ อ่าน คือพี่หมอแบบ มีความสุขอะค่ะนะคะสำหรับกองนี้ยินดีด้วยนะคะกองที่2ความรักของคุณคือแบบ มีแฟนเด็กเนาะ มีแฟนเด็กแล้วก็เข้าใจกันก็อบอุ่นแบบนี้แหละค่ะ ต่อไปนะคะเป็นกองที่3กองที่3นะคะลูกกอล์ฟสีขาวนะคะ ใน Pick a Card หัวข้อที่ว่าความรักของเราอ่ะจะอยู่ต่อหรือพอทีนะคะกองที่3คือคู่ของคุณนะคะ คู่ของคุณน่ะมันมีแรงดึงดูดอะแรงดึงดูดเข้าหากัน มีแรงดึงดูดเข้าหากันแต่ว่ามันเป็นความรักที่แบบ ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดอะคือแบบเขาต้องใช้ความอดทนอะ เขาต้องใช้ความอดทนแล้วก็ใช้การแบบที่ต้องรอคอยอะ เนี่ย ใช้ความอดทนในความรัก แต่ถามว่ารักไหม คือคุณรักกันนั่นแหละค่ะคุณรักกันแต่มันเป็นความรักที่แบบ มันต้องอดทนต้องใช้ความพยายามและมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดแบบเริ่มไม่แน่ใจกับความรักครั้งนี้แล้วอะ คือเริ่มตัดใจแล้วนะคะตัดใจแล้วก็เนี่ยเริ่มเดินออกไปจากความรักครั้งนี้แล้วอะ คือ มันมีแรงดึงดูดเข้าหากันอะมันน่าจะเป็นเหมือนกับ ถามว่ามีสติมีความคิดไหมมีอะแต่ทุนแหมมันจะมีแรงดึงดูดที่แบบถวิลหากันมากกว่า เหตุผลไงคะแล้วพอเวลานั้นก็จะมีคนที่แบบเหมือนเขา พอเขามีความคิดขึ้นมาเขาก็มีความคิดว่าเขาจะตัดใจเขาจะไม่เอาความรักครั้งนี้แล้วอะเขาจะเดินออกนะคะ เดี๋ยวพี่หมอขอขยาย คือความรักครั้งนี้มันเป็นความรักที่แบบมันไม่ใช่แค่คุณสองคนไง ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดอ่ะ มีความรักอีกคนหนึ่งเข้ามา หรือไม่ก็ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดกำลังไปพัฒนาความรัก อีกคนหนึ่งเข้ามาเป็นกลายเป็นแบบความรักของคุณครั้งนี้มันไม่ใช่แค่คุณสองคนอ่ะมันมีอีกคนเข้ามาเป็นบุคคลที่สาม มันเลยเกิดการแบบว่า โกหกหลอกลวงกันไม่จริงใจกันอ่ะก็เลยทำให้อีกคนผิดหวัง กับความรักครั้งนี้แล้วต้องเดินออกไป นะคะแล้วก็คือต้องเดินออกไปก็คือตัดใจนั่นแหละทั้งที่ก็ยังรักอยู่แหละ แต่ก็ต้องตัดใจแล้วออกแล้วคือขอแบบไปตายเอาดาบหน้าอะไรอย่างเงี้ย นะคะซึ่งคือแบบ ถ้าพี่หมอจะบอกก็คือถ้าความรักครั้งนี้มันทุกข์ แล้วคุณมีเหตุผลดีแล้วที่จะเดินออกไปอ่ะ ก็ยังดีก็ดีแล้วค่ะขอให้คุณประสบความสำเร็จแล้วก็คุณทำใจได้ตัดใจได้เดินออกมานะคะเพราะบอกเลยว่าถ้าเป็นความลับที่มากกว่าสองอ่ะ แล้วมีการโกหกมีการปิดบังกันอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้อีกฝ่ายหนึ่งมันผิดหวังอยู่แล้วละค่ะมันไม่มีความสุขหรอกค่ะมันมีความทุกข์นะคะ ก็คือพี่หมอก็จะบอกเลยว่า กองที่3นะคะ ความรักของคุณอยู่ต่อหรือว่าพอทีคือพี่หมอบอกเลยว่าพอทีเถอะค่ะ ออกไป ออกไปเริ่มต้นใหม่ดีกว่าค่ะทั้งที่เราก็ไม่มั่นใจว่าเราจะเริ่มต้นอย่างไรก็คือออกมาเยียวยารักษาแผลใจก่อนนะคะอยู่กับตัวเองก่อนแล้วก็ค่อยว่ากันอีกทีนะคะ ก็ขอให้โชคดีนะคะกับคนที่มีปัญหาเหมือนอย่างกลุ่มที่กองที่3นะคะ เรามาดูนะคะสำหรับกองที่4นะคะลูกกอล์ฟสีส้ม ใน Pick a Card หัวข้อที่ว่า ความรักของเราอ่ะจะอยู่ต่อหรือพอทีนะคะ สำหรับกองที่4นะคะกองที่4ความรักของคุณอ่ะมันมีการเลิกราหรือมีการแตกหักกันแบบกระทันหันนะคะโดยที่คือคุณไม่ได้ตั้งตัวค่ะ ไม่ได้ตั้งตัวค่ะอยู่ๆก็คือเกิดขึ้นมาเลยอ่ะเกิดขึ้นมาแบบว่าไม่ได้คาดคิดอ่ะ ไม่ได้คาดคิด เลยทำให้อีกคนคือแบบเขารับไม่ได้เขาเดินออกไปเลยอ่ะเนี่ย เขาเดินออกไปเลยอ่ะ คือเขาจะเลือกเอาอิสระของตัวเขาเองแล้วอ่ะเขาไม่เอาแล้วกับปัญหาตรงนี้ แต่เขาก็ไม่ได้ลืมคุณนะคะคือเขาเดินเลือกที่จะเดินออกไปจากคุณแต่เขาก็ยังมีความ คือเรื่องหรือปัญหาครั้งนี้หรือตัวคุณนะยังติดอยู่ในความรู้สึกเขาตลอดเวลาเขาไม่เคยได้ลืมคุณเลยอ่ะเนี่ยส่วนตัวคุณและตัวเขาเนี่ย มันก็ยังมีความคิดกันอยู่ว่าแบบ ตัวคุณนะคือจะเอาอย่างไรกับปัญหาครั้งนี้เนี่ย ซึ่งคุณก็ยังตัดใจจากเขาไม่ได้เหมือนกันน่ะ คุณก็ยังตัดใจเขาไม่ได้เหมือนกันว่าคุณจะเอาอย่างไรคุณจะเลือกอะไรดีอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งณตอนนี้ก็คือเนี่ย อีกฝ่ายก็คือเดินออกไปทั้งที่เจ็บๆแล้วก็คือเอาปัญหาติดตัวไปด้วย อีกฝ่ายก็คือยังนอนอยู่ยังนอนอยู่กับคือแบบ ขออยู่นิ่งๆก่อนได้ไหมแล้วค่อยคิดอีกทีว่าจะเอาอย่างไรนะคะ ก็คือสรุปก็คือกองที่4ก็คือคุณสองคนเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดมาก่อนทำให้คุณความรักของคุณหรือครอบครัวคุณก็แต่พังทลายออกมาทำให้คนก็คืออีกคนนั้นคือแบบ คิดแล้วว่าคือฉันขอเป็นอิสระแล้วกันฉันขอเดินออกไปแล้วฉันไม่เอาแล้วกับปัญหานี้ แล้วก็ ตอนนี้คุณกำลังคิดกันอยู่เอาจริงๆเลยทั้งคุณแล้วก็เขากำลังคิดกันอยู่ว่าจะเอาอย่างไรดีกับปัญหาครั้งนี้นะคะฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดก็คือนอนเนี่ยตอนนี้คือนอนคิด ว่าจะเอาอย่างไรดีก็คือให้เวลากับคุณสองคนนะคะให้คิดให้ตรึกตรองกันให้ดีๆว่าปัญหาที่เกิดมันคืออะไรมันแก้ได้ไหมหรือมันยอมรับกันได้ไหมนะคะ แล้วก็ค่อยมาปรับมาคุยกันอีกทีนึงว่าคือปัญหา ครั้งนี้แก้ได้อย่างไรนะคะก็คือสำหรับคนที่เลือกกองที่4ก็คือ ความรักของคุณจะอยู่ต่อหรือพอทีก็คือตอนนี้คือมันไม่ได้อยู่ต่อแล้วอะค่ะแต่ให้คุณไปคิดกันอีกทีว่าจะพอทีหรือว่า จะลองอีกทีหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะ พี่หมอก็ขอขอบคุณมากนะคะสำหรับทุกท่านที่เข้ามาติดตามเข้ามาเยี่ยมชมช่อง Tarot De Nlin ของพี่หมอ พี่หมอก็ฝากเขากดเข้ามานะคะกดเข้ามาดูคลิปเข้ามาฟังเข้ามาแบบ ฟังเสียงพี่หมอนะคะฝากกดติดตามด้วยแล้วก็กดไลค์กดแชร์พี่หมอด้วยนะคะพี่หมอก็ขอบคุณมากๆนะคะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ